สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเกม Roblox กันอีกแล้วนะคะ เย้ ซึ่งในครั้งนี้นะคะเราก็มาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Escape Siren Cop Person Obby ค่ะ เย้ ซึ่ง map นี้นะคะมันมีวงเล็บท้ายว่า Scary Obby ด้วยค่ะทุกคน มันจะน่ากลัวขนาดไหน เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน กด play ไปเลย นี่เข้ามาแล้ว เข้ามาก็เจอแมลงสาบเลยตัวเล็กๆน้อยๆ <laughs> โอ้อันนี้อะไรอ่ะ อุ้ยดับ <laughs> เอาท่อเปิดเฉย อ่ะ งั้นเราไปกันเถอะค่ะทุกคน <laughs> นี่มาด่านแรกเราก็มากระโดดกันเลยนะคะทุกคน อุ้ยตกใจบันไดอีกแล้ว <laughs> ไปค่ะไปค่ะ อันนี้เป็นด่านอะไรสักอย่าง เป็นลมค่ะทุกคนลม นี่ต่อไปก็เป็นด่านกระโดดระวัง เราจะเรียกว่ามันเป็นเข็มหมุดกันแล้วกันนะคะทุกคน <laughs> โอ้ยด่านนี้ว้ายอะไรอ่ะ น่ากลัวน่ากลัวไปดีกว่าไปดีกว่า <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อันนี้น่าจะให้ไปไหนสักที่เนี่ยแหละค่ะทุกคน แล้วก็ไต่บันไดไปเลย อันนั้นตัวอะไรไซเรนแน่เลยค่ะทุกคน ตำรวจไซเรนนะคะ ไปค่ะหนีหนีหนีมุดท่อลงไปเลยวิ่อ้าวลงไป โอเคค่ะรอดแล้วต่อไปนะคะ น่าจะให้กดอันนี้นะคะ อ่า มาแล้วเรากระโดดไปเลยค่ะ นี่ไปทางนี้ไปทางนี้ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะทุกคน มันบอกว่า respawn ก็อันนี้น่าจะ respawn ใหม่มั้งคะทุกคน เราก็อย่าไปกดเลย <laughs> แล้วก็ไม่ต้องไปกดก็ได้ค่ะทุกคน เพราะเราไม่ต้องการให้มัน respawn ไปค่ะทุกคนว้ายทำไมนี้มันแกว่งเร็วจัง ไปค่ะ นี่ผ่านแล้ว ต่อไปนะคะเป็นอันนี้ค่ะ อุ้ย มีไฟฟ้าช็อตด้วย ไปต่อค่ะทุกคน นี่เราผ่านจากตรงไฟฟ้าช็อตมาได้แล้วนะคะทุกคน นี่อันนี้ อันนี้ต่อนะคะทุกคน อุ้ย นี่ตุ๊กตุ่นค่ะ <laughs> เราจะเรียกมันว่าตุ๊กตุ่นก็แล้วกันนะคะทุกคน มันตัวเหมือนตุ๊กตุ่นดุกดิกดุกดิกอะค่ะทุกคน อู้ น่าจะห้ามโดนนะคะทุกคน อ่า ผ่านแล้ว ต่อนะคะทุกคน อ๋อ ก็จะเป็นอันนี้นะคะ นี่ เราให้มันขึ้นไปนะคะ ทำไมคนอยู่ตรงนี้เยอะจัง ลองไปดูกันค่ะทุกคน ไปทางไหน ทำไมมันมืดอย่างนี้ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ อ่ะ เอออ๋อเจ้าไซเรนนี่เองค่ะทุกคน <laughs> ก็ว่า อ๋อ อันนี้เหมือนน่าจะวิ่งหนีไซเรนแล้วทุกคนน่าจะวิ่งกันไม่ได้เนาะ ก็เลยกองอยู่ตรงนี้กันเยอะหน่อย เราก็ไม่รู้นะคะทุกคนว่าเราจะวิ่งได้หรือเปล่า <laughs> ว้าย จะหนีทันไหมหนอ มาอีกแล้วค่ะทุกคน เอาใหม่นะคะ เราต้องเล่นใหม่ค่ะทุกคน มา เราต้องต้องไปไต่เชือกให้ได้ค่ะทุกคน จึ๊บ จึ๊บ <laughs> จึ๊บ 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 เชือกอยู่ไหน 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 เชือกอยู่นี่ ไปค่ะ เออ ผ่านแล้วค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคน เราผ่านจนได้นะคะ <laughs> มาต่อค่ะ Danger นะคะ Danger ไปค่ะ เราก็ไปต่อเลยนะคะ อันนี้ข้ามหัวได้เลยค่ะ เราไม่ต้องสนใจเลยมากค่ะ โอ้ย ชนชน <laughs> ไปต่อค่ะ ไต่บันไดไปเลย กระโดดมานะคะ นี่ แล้วก็ไต่บันไดมาตรงนี้ โอ้โห บันไดขึ้น เอ้ย ไม่ใช่ ประตูขึ้นสนิมค่ะทุกคน โอ้โห จะเป็นบาดทะยักไหมนี่ กระโดดเลยก็แล้วกันนะคะ <laughs> เราไม่ต้องเดินลงบันไดแล้วค่ะ เรากระโดดเลย โอเคค่ะ เขาบอกว่าให้เราหาที่ขุดนะคะ แล้วก็มีหมวกให้เอาด้วยค่ะ นี่มีไฟฉาย อยู่ไหนหนอ อ๋อ นี่ค่ะ เจอแล้วที่ขุด ขุดต่อนะคะ นี่ ไปค่ะทุกคน ขุด ขุด อุ้ย อุ้ย มันคืออะไรอะ หรือว่าจะเป็นทางออก แต่ทางออก มันไม่น่าจะมีกากบาทสามอัน ไม่ไม่น่าจะมีกากบาทเยอะขนาดนี้นะคะ ทางออก เราอย่าไปขุดเลยดีกว่าค่ะ <laughs> เออเหมือนจะให้หาทางออกนะ อ้าว เจอทางออกแล้วอะ <laughs> เจอเร็วมากค่ะทุกคน โอเค เขาบอกให้เราไปลงท่อนะคะ นั่นท่อด้านบน อ๋อ แล้วก็ต้องหนีตำรวจหัวไซเรน วิวอวิวอ ไปค่ะทุกคน เราต้องจุกนะคะ จุก master ค่ะทุกคน ไปค่ะ นี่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 เจอแล้ว ไปค่ะ เราต้องรีบนะคะ เราต้องรีบลงท่อค่ะ ไม่งั้นมันไต่ขึ้นมาได้แน่นอนค่ะทุกคน โอเคค่ะ ตอนนี้เราลงมาเสร็จแล้ว Find the switch หาสวิตช์ค่ะ เนี่ยค่ะ เจอแล้วค่ะ <laughs> กำแพงสีมันไม่เหมือนกัน <laughs> ไปค่ะ มาแล้ว ออกมาแล้ว Security Room นะคะ เออมันจะมีบางอันที่เป็นกับดักนะคะ ทุกคน แต่เราไม่ต้องไปกลัวค่ะ เรายืนบนนี้ได้เลย เอ๊ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม เอ๊ะ ไม่ได้หลอกฉันหรอก <laughs> เปิดแล้ว โอเคค่ะ ไปกันต่อ อืม อันนี้จะเป็นอะไรนะ อ๋อ ไปเอาคีย์การ์ดค่ะทุกคน อยู่ที่ห้องนี้นะ จึ๊บ มาแล้วค่ะ หยิบมาแล้ว จากนั้นเราก็ไปเปิดประตู แต่ตอนนี้เราต้องเจอกับด่านหัวไซเรนนะคะ ทุกคน ไป วิ่งหนีอีกแล้ว ไปค่ะ สไลเดอร์ลงไปเลยวิ ว้าวน้ำอะไรเนี่ยน้ำเน่าเสียแน่เลยค่ะทุกคนเนี่ยทิ้งขยะลงน้ำนะคะทำให้น้ำเน่าเสียค่ะ <laughs> เหมือนเราเป็นขยะอะค่ะทุกคน <laughs> ทิ้งขยะลงน้ำโอเคค่ะไปต่อนะคะไปต่อไปต่อว้าว อ๋อถ้าโดนเลเซอร์จะมีเออแหลมๆขึ้นมาค่ะแต่เราจะไม่ตายนะคะแต่เราจะมีแหลมๆขึ้นมาทำให้เราตายค่ะ อีกแล้ว โอเคค่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มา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  นี่ค่ะไปต่อเลยนะคะนี่ผ่านแล้ว ด่านนี้เป็นด่านในตำนานเลยนะคะไปดู YouTube มาค่ะเขาบอกว่าด่านนี้จะมี ตัวอะไรออกมาค่ะทุกคน เราต้องรีบไปรีบไปรีบไปสิไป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 ค่ะทุกคนไปด่วนค่ะทุกคน อ้า จะถึงแล้วไม่นะ โดนจับไปก่อน ไม่เป็นไรค่ะทุกคนเอาใหม่นะคะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เราต้องสู้ค่ะเราไม่ถอยนะคะ ไปค่ะไปต่อนะคะทุกคนนี่ตรงนี้อ้าวโดนน้ำแล้วทำไมปุ่มกระโดดมันหายอ่ะ ไม่นะ มันมาแล้วมันมาแล้วไม่มีปุ่มกระโดดปุ่มกระโดดหายไปไหนอ่ะ ปุ่มกระโดดหายไปไหนอะคะทุกคนกลับมาแล้วเย้ รักการมีปุ่มกระโดด <laughs> รักการมีปุ่มกระโดดเอ้ามันทำไมมันมาฝั่งเนี้ยไปแล้วไปแล้วเอือตาย ให้มันมาไกลๆหน่อยไม่เอาฝั่งนี้สิ <laughs> ไปค่ะไปค่ะนี่ขึ้นมา จากนั้นก็มาตรงนี้นะคะเหมือนมันจะได้ไม่มาเกิดตรงนี้นะคะทุกคน จึ๊บกลับมาแล้วค่ะทุกคนจากนั้นก็ไปเลยค่ะแล้วจากนั้นไปค่ะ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 ไปเร็วๆกว่านี้หน่อย <laughs> ไม่ทันนะคะทุกคนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เราสู้ไม่ถอยค่ะทุกคนเราสู้ไม่ถอยนะอืมไปกระโดดค่ะ ไม่อยากให้มันเกิดตรงนี้ ไปค่ะไปค่ะไปค่ะเดินเร็วๆกว่านี้อีกหน่อยนะ ไปค่ะไปค่ะไปค่ะ ผ่านแล้วเย้ ทุกคนคือตอนนี้เราผ่านแล้วนะคะนี่ พอออกมานะคะมันก็มีกำแพงกันไว้อยู่นะคะทุกคนนี่ ผ่านแล้วต่อไปให้ยุดเดอะอันนี้ กับดักเอ๊ะแต่ถ้าเรา ยุดกับดัก มันก็ โดนเราก็โดนกับดักเองสิคะนี่เรายังไม่ยุดดีกว่าไปดีกว่า อุ้ยอันนี้ต้องยุดแล้วค่ะทุกคนอันนี้ต้องยุดแล้วค่ะยุดยุดเออ รอดแล้วค่ะทุกคน แล้วมันจะหายไปยังไงอ่ะ อ๋อ มันจะหายไปพร้อมกับเจ้าไซเรนนะคะทุกคน ไป เราลงไปเลย Respawn let's escape เราต้องหนีออกจากที่นี่แล้วค่ะ กด respawn นะคะ อ๋อ เป็นรถไฟค่ะทุกคน นี่กดเลย ไปแล้ว รถไฟออกขบวนนะคะทุกคน ชึกกระฉัก ชึกกระฉัก ปูนปูน <laughs> ไปค่ะทุกคน แล้วก็รอนะคะ รอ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  รอไปเลยค่ะ ว้าว ป่าดงดิบ อันนี้เหมือนจะออกมาได้แล้วนะคะทุกคน เพราะว่ามีป่าค่ะ เหมือนจะออกมาจากป่านะคะ ในโรงพยาบาลร้างค่ะ เราออกมาได้แล้วหนู ดูดูดูสิ อันนี้คือแมปทั้งหมดเลยนะคะ อ้าว ซูมไม่ได้ ซูม นี่ค่ะ คือแมป อ้าว ว้าว อือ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  อ๋อ เมื่อกี้รถไฟล่มค่ะ รถไฟล่มตกลงมาในน้ำ โอเคค่ะ เราขึ้นมาแล้วนะคะทุกคน นี่เราก็มาถึงแล้วค่ะทุกคน เย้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  ถึงแล้วมีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลยอ่ะ มีแค่นี้ อ๋อ นี่ไง มี jump pad กับ speed pad นะคะ ว้าย กระโดดสูง วิ่งเร็ว ว้าย ว้าย แล้วก็มีอันนี้ช่วยอะไรสักอย่าง เออ เหมือนจะ มันมี เออ อะไรตามหลังก็ไม่รู้ค่ะ สีเหลืองๆ และจากนั้นอันนี้ก็ อืม อ๋อ อันนี้เท่ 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 อืม อันนี้เท่ฝุดๆ อันนี้ล่ะ อ๋อ อันนี้ช่วยวิ่งเร็วค่ะ อันนี้กระโดดสูง แต่อันนี้ อันนี้กระโดดสูงกว่า แล้วอันนี้ก็วิ่งเร็วกว่า อ้าว ทำไมใช้ไม่ได้แล้ว อ๋อ สงสัยไปใช้อันนี้ <laughs> โอเคค่ะ นี่เราก็มีอันนี้ด้วยนะคะทุกคน นี่ นี่ค่ะทุกคน นี่มีหมดเลยนะ โอ้ เออ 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 โอเคค่ะทุกคน งั้นสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องลาไปก่อนนะคะทุกคน เพราะเราเล่นจบกันแล้วนะคะทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ และชอบช่องของเรา ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ และกดแชร์นะคะ และกด subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แต่อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เย้ บ๊ายบาย